สำหรับเด็กทารกแฝด3ที่เพิ่งจะคลอดออกมาได้เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ปรากฏว่าเป็นผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 ด้วยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าข่าวดีก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าที่กรุงปักกิ่งของจีนนั้น ประกาศยืนยันแล้วว่าเขาสามารถควบคุมการระบาดรอบ 2 ที่ตลาดซินฟาตี้ได้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นการทำงานในเชิงรุกนะครับทำให้สามารถควบคุมการระบาดแล้วก็เห็นผลได้อย่างชัดเจนแต่ว่าแนวโน้มผู้ติดเชื้อทั่วโลกที่มองในภาพรวมนะครับณวันนี้อยู่ที่ 9,500,000 กว่ารายซึ่งทางด้านองค์การอนามัยโลกคาดการณ์นะครับว่าภายในสัปดาห์หน้าตัวเลขน่าจะแตะอยู่ที่ 10 ล้านรายโดยมีสหรัฐอเมริกาเป็นพื้นที่ที่พบการระบาดมากที่สุดเหมือนเดิมครับ
ใช่ค่ะ อัตราการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยในช่วงเวลานี้ถือว่าสูงมากอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ยอดติดเชื้อโควิด -19 ล่าสุดค่ะ ตอนนี้สรุปตัวเลขกันที่ 9,550,000 ราย เสียชีวิตใกล้ๆจะแตะ 500,000 รายแล้วนะคะ อยู่ที่ประมาณสักกว่า 480,000 ราย โดยนายแพทย์เทดรอส อาดานอม เกเบรเยซัส ผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกหรือ WHO มีการคาดการณ์ค่ะว่าในสัปดาห์หน้าตัวเลขของผู้ติดเชื้อทั่วโลกน่าจะพุ่งถึง 10 ล้านรายนะคะ ส่วนดร.ไมเคิล ไรอัน ผู้อำนวยการหน่วยงานรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณสุข ออกมาเตือนค่ะว่าโลกอาจจะต้องกลับไปใช้มาตรการล็อกดาวน์กันอีกรอบนึง ถ้าหากว่าแนวโน้มการระบาดยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไป และยังขาดการเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัดด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยค่ะ ทวีปอเมริกาตอนนี้ที่โอ้โหการระบาดมันรุนแรงมากเหลือเกิน ล่าสุดนะคะ ทั้งทวีปเนี่ยมีผู้ที่ติดเชื้อมากกว่า 4,500,000 ราย ถือว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งของผู้ติดเชื้อทั่วทั้งโลกด้วยซ้ำไป แล้วก็ยังมีผู้เสียชีวิตสูงถึงกว่า 226,000 รายด้วยค่ะ
นี่คือมองในภาพรวมทั้งในส่วนของอเมริกาเหนือกับอเมริกาใต้รวมกันเลยนะครับในส่วนของทวีปอเมริกาส่วนที่เม็กซิโกครับซึ่งเป็นประเทศที่อยู่ในแถบอเมริกาใต้ปรากฏว่ามีกรณีแพทย์และผู้เชี่ยวชาญกำลังเร่งหาคำตอบครับหลังมีกรณีทารกแฝด3เป็นผู้หญิง1กับผู้ชาย2คลอดออกมาก่อนกำหนดเมื่อวันที่17มิถุนายนที่ผ่านมาปรากฏว่าหลังจากคลอดออกมาได้แค่เพียง4ชั่วโมงครับท่านผู้ชม แพทย์ได้นำเชื้อไปตรวจและผลออกมาว่าทารกทั้ง3คนนี้ติดเชื้อโควิด -19 โดยแพทย์เชื่อว่าพ่อและแม่ของเด็กอาจจะติดเชื้อแบบไม่แสดงอาการแต่หลังจากที่นำเชื้อพ่อและแม่ของเด็กทารกไปตรวจกลับว่าทั้งคู่ไม่ได้ติดเชื้อโควิด -19 เพราะฉะนั้นนี่เลยเป็นข้อสงสัยเป็นประเด็นคำถามตามมานะครับว่าเอางั้นแล้วทารกทั้ง3คนนี้ติดเชื้อในช่วงไหนหลังจากคลอดออกมาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับล่าสุดอาการของทารกทั้ง3คนนี้นะครับปรากฏว่าทารกหญิง1ชาย1มีอาการคงที่แต่ทารกเพศชายอีก1คนยังมีอาการทางเดินหายใจที่รุนแรงอยู่และต้องมีการรักษาแบบใกล้ชิดต่อไปนะครับ
รอผู้เชี่ยวชาญให้คำอธิบายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทารกแฝดทั้ง 3 คนที่เม็กซิโกนี้นะคะ ส่วนที่จีนค่ะ ล่าสุดเนี่ยโฆษกของสำนักงานเทศบาลกรุงปักกิ่ง ออกมาแถลงข่าวนะคะยืนยันว่าการระบาดของโควิด -19 ในกรุงปักกิ่งที่มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับตลาดซินฟาตี้ณเวลานี้สามารถควบคุมการระบาดได้ทั้งหมดแล้วค่ะการระบาดรอบใหม่พบผู้ติดเชื้อรายแรกตั้งแต่เมื่อวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมาจนต้องมีการสั่งล็อกดาวน์พื้นที่บางส่วนเกิดขึ้นนะคะโดยพบว่าผู้ติดเชื้อ 253 รายจากทั้งหมด 256 รายค่ะมีความเกี่ยวข้องกับตลาดซินฟาตี้และในวันนี้นะคะมีการรายงานพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มอีก 7 รายเท่านั้น ซึ่งอัตราการระบาดต้องบอกว่าลดลงค่ะตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะคะทางการสามารถตรวจหาเชื้อให้กับประชาชนทั่วไปเพิ่มเป็นเกือบ 300,000 คนต่อวันและในช่วงวันที่ 12 ถึง 22 มิถุนายนค่ะก็สามารถตรวจหาเชื้อให้กับประชาชนได้มากถึงกว่า 2,950,000 รายเลยทีเดียวค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง 16 นะครับ อย่าลืมครับเข้าไปกด subscribe และกดรูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเรายังมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจ รอให้ติดตามอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นครับ ใครอยากที่จะรับชมรายการแบบสดๆ อีกหนึ่งช่องทางครับ ที่สามารถเข้าไปติดตามได้เช่นเดียวกันก็คือที่ Facebook TNN Live นะครับ นอกจากนั้นครับยังมีอีกหลายช่องทางที่ท่านผู้ชมจะสามารถติดตามเราได้ เข้าไปคลิกที่ใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ